เฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย
เจ มันเก็บไว้ไหนของมันวะเนี่ยโอ้ยเจมส์เจอไหมลูก
ไม่เจอเลยครับแม่ เจอแล้วครับแม่
เยอะไหมลูกเยอะไหม
น่าจะเกือบแสนได้ครับแม่ แม่ผมว่าเรารีบไปกันดีกว่าก่อนที่พี่ทีมจะกลับมา
ไปลูกไปรีบไปลูก
ไม่ต้อง นี่มันอะไรอ่ะ ประตูก็ไม่ได้ล็อกแล้ว ทำไมบ้านเป็นแบบนี้อ่ะ เละไปหมดเลยอ่ะตอง
นั่นน่ะสิคะ ก่อนที่ตองจะออกจากบ้านไปหาพี่ที่โรงพยาบาลอ่ะ ตองก็เก็บกวาดบ้านแล้วก็ทุกอย่างมันก็ปกติดีนะคะ แล้วทำไมเป็นแบบนี้ล่ะคะ หรือว่า จะมีโจรหรือเปล่าคะ
งั้นตองรอนี่นะเดี๋ยวพี่ขึ้นไปดูของบนก่อน นี่ เจมส์กับป้ามาทำอะไรครับ
ทีมหลานรักของป้ากลับมาแล้วเหรอลูก
พี่ทีมสวัสดีครับ
แล้วนี่มาทำอะไรกันครับไม่เห็นบอกผมเลย
ทำไมล่ะฉันมาบ้านแกทำไมต้องบอกด้วยแกก็บอกฉันเองไม่ใช่เหรอบ้านแกก็เหมือนบ้านฉันฉันก็แค่มาเที่ยวเล่นแค่นั้นเอง
แค่มาเที่ยวเล่น แล้วทำไมบ้านมาถึงเป็นแบบนี้ล่ะคะ ก่อนตองจะออกไปบ้านยังปกติดีอยู่เลย
อะไรกันตอนผมกับแม่เข้ามาเนี่ย มันก็เป็นแบบนี้ไปแล้วพี่ทีมพี่ดูเมียพี่ดิไม่ได้เรื่องเลยอยู่บ้านยังไงให้บ้านรกขนาดนี้
แกอย่ามาพูดจาเลยเธอนะเจมส์ ฉันอยู่กับตองมานาน ฉันรู้ว่าตองเป็นยังไงอะ ถึงเขาจะท้องเนี่ยแต่เขาไม่มีทางปล่อยให้บ้านรกแบบนี้แน่นอนอะ ป้าครับ ป้าพูดความจริงมาดีกว่าว่ามาทำอะไรแล้วซ่อนอะไรไว้ข้างหลังครับ
ซ่อนอะไรฉันไม่ได้ซ่อนอะไรไว้สักหน่อย
ใช่จะซ่อนอะไรพวกเราไม่ได้เอาอะไรไปเลย
จะบอกผมมาดีๆ หรือให้ผมเดินไปดูเองครับผมเตือนแล้วนะครับ
เออฉันแค่จะมาขอเงินพวกแกหน่อยพอดีแต่เจมอ่ะมันจะพาครอบครัวมันไปเที่ยวมันต้องใช้เงินเยอะฉันก็แค่จะมาเอาเงินของแกก็แค่นั้นเอง
ใช่เงินแค่นี้เนี่ยผมขอหน่อยแล้วกัน
จะพูดว่าแค่นี้เหรอ เงินเป็นแสนอันเนี้ยแกรู้ไหม ว่ามันคือเงินเก็บของฉันทั้งหมดเลยนะ
ทีมแกจะมาขึ้นเสียงทำไมเดี๋ยวเงินแกก็หาใหม่ได้ฉันขอหน่อยไม่ได้หรือไง
ขอแล้วครับ ป้าขอผมตอนไหนอะ นี่ป้าแอบเข้ามาในบ้านผม โอเคผมใจดีเองครับที่ผมให้กุญแจป้าไป แล้วบอกป้าว่า บ้านเนี่ยมันก็เหมือนบ้านป้าแต่ผมไม่ได้หมายความว่า ให้ป้าแอบเข้ามาขโมยเงินแบบนี้นะครับ
นี่พี่ทีมพี่พูดแบบนี้ได้ยังไงแม่ผมไปขโมยอะไรแม่ผมไม่ได้ไปขโมยถึงเขาจะเหมือนขโมยแต่เขาไม่ได้เป็นคนขโมยพี่เห็นเหรอว่าแม่ผมไปหยิบมาพี่ก็ไม่เห็นซะหน่อยกล่าวหากันชัดๆเลย
มาหยิบของของคนอื่นไปโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตเนี่ยมันก็เรียกว่าขโมยนั่นแหละ ถึงจะไม่ได้เห็นตอนหยิบแต่ก็นี่ไงหลักฐานก็คามืออยู่เนี่ย
นี่ตองแกหุบปากของแกไปเลยนะแกเองมันก็แค่คนนอกแกไม่มีสิทธิ์มาพูด
เขาไม่ใช่คนนอกครับ เขาเป็นภรรยาผม เพราะฉะนั้นเขามีสิทธิ์แล้วแหกตาดูหน่อยนะครับว่าเขาท้องอยู่ แล้วพ่อผมเนี่ยก็นอนอยู่โรงพยาบาลรอการผ่าตัดไอ้เงินก้อนเนี้ย มันสำคัญกับครอบครัวผมมากนะครับ
ใช่ค่ะเงินก้อนเนี้ยมันสำคัญกับเราสองคนมากนะคะ พวกเราต้องใช้เงินกันจริงๆค่ะป้าป้ากับเจมส์จะมาเอาเงินเราสองคนไปแบบนี้ไม่ได้ค่ะ
พ่อแกจะป่วยหรือเมียแกจะคลอดอ่ะมันเกี่ยวอะไรกับฉันด้วยฮะ
ผมไม่คิดเลยนะครับ ว่าป้าจะเป็นคนแบบนี้ นั่นคือพ่อผมแล้วนี่ก็ลูกผม ผมถามป้าจริงๆครับ ป้ายังมีความเป็นคนอยู่บ้างไหม
จะอะไรนักหนาก็ได้ก็ได้ ไม่เอาก็ได้แต่ว่าเงินเนี้ย ผมขอยืมหน่อยละกัน
ยืมเหรอ ฉันไม่ให้ยืม
นี่แกมันอีกคนเนรคุณต่อแกเกิดมาแม่ของแกไม่มีน้ำนมแกมากินน้ำนมจากฉันแกไม่นึกถึงบุญคุณฉันเลยเหรอก็อีแค่เงินแค่เนี้ยให้ฉันยืมหน่อยไม่ได้เลยเหรอ
บุญคุณเหรอครับ ผมก็ตอบแทนบุญคุณป้าอยู่ไงครับ ผมดูแลป้าทุกอย่าง ซื้อของดีๆให้ป้าตลอด ผมให้กุญแจบ้านป้าเนี่ย แล้วผมก็คิดว่าป้าเนี่ยเป็นแม่ผมคนนึง แต่ดูสิ่งที่ป้าทำสิครับ ป้าไม่เห็นผมเป็นลูกเลยอย่าว่าแต่ลูกเลยครับ ให้มองว่าผมเป็นหลานเนี่ยป้ายังคงไม่มองแบบนั้นเลย
ป้าคะ ทีมเขารักป้ามากเลยนะคะ ตองไม่คิดเลยอะว่าป้าจะคิดแล้วก็จะทำกับเขาแบบนี้ ป้าแอบเข้ามาในบ้านมาขโมยเงินเราไปยังไม่พอนี่ยังพูดจาไม่สนใจใยดีความรู้สึกเขาแบบนี้อีก เป็นใครเนี่ยใครก็รับไม่ได้หรอกค่ะป้า
เอาเงินผมมาครับ แล้วก็รีบออกไปได้แล้ว
นี่ แกจะมาไล่ฉันอีกเหรอเงินแกก็เอาไปแล้วแกก็ไม่ได้ให้เงินฉันเลย
จะว่าผมว่าอกตัญญู หรือว่าอะไรก็เชิญเลยนะครับ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยผมทำดีที่สุดแล้ว แล้วเอากุญแจบ้านผมคืนมาด้วยครับแล้วก็รีบออกไปได้แล้ว
นี่ทีมแกจะไล่ฉันเหมือนหมูเหมือนหมาเลยเหรอ
แค่นี้เนี่ย ถือว่าผมใจดีมากแล้วนะครับ รีบออกไปก่อนที่ผมมาแจ้งตำรวจ เพราะว่าในห้องนอนเนี่ยมันมีกล้องวงจรปิดนะครับผมมีหลักฐานเอาผิดทุกอย่าง
ก็ได้ก็ได้แม่เรารีบไปกันดีกว่าผมไม่อยากติดคุก
ที่ฉันทำไปเนี่ยก็เพราะแกทั้งนั้นเลยไอ้ลูกโง่ไปสิไป
ไม่เป็นไรนะคะพี่ทีม ตองเข้าใจว่าพี่เสียใจ แต่อย่าไปคิดอะไรมากเลยนะคะ ตองจะอยู่ข้างๆพี่เอง
ขอบคุณนะตอง แต่ พี่ไม่เป็นไรหรอก ตองไปนั่งพักเถอะ เดี๋ยวพี่จะเก็บบ้านก่อนนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ช่วยกันก็ได้
โอเคจ้ะ บุญคุณ ยิ่งเรียกร้อง ยิ่งไม่มีใครอยากตอบแทน